BMPT 72 Terminator สามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ได้ 2 ประเภท ได้แก่ B84MC เดิม 850 แรงม้า หรือ B92C2 ใหม่ 1,000 แรงม้าทั้งสองรุ่น เป็นเครื่องยนต์ดีเซล V12 สูบเชื้อเพลิงหลายชนิด ยานเกราะติดตามสนับสนุนการยิงรถถังของรัสเซีย BMPT 72 หรือชื่อเล่นว่า Terminator 2 เป็นรถสนับสนุนการยิงรถถังที่พัฒนาและออกแบบโดยบริษัทยูโรเวกอนเซวอดของรัสเซีย โดยเปิดตัวในปี 2013 ในงานนิทรรศการการป้องกันประเทศ Russian Arms Expo ที่จัดขึ้นในนิสนีเทเจอร์ประเทศรัสเซีย แนวคิดในการสร้างรถสนับสนุนรถถังติดอาวุธหนักรุ่นใหม่ เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่กองทัพรัสเซีย ได้รับระหว่างสงครามเชชเนียครั้งที่หนึ่งในเทือกเขาคอซัสเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการสู้รบในเมืองกรอสนีในปี 1995 เมื่อกองทหารรัสเซียสูญเสียรถรบจำนวนมากในยุทธวิธีการรบกองโจรที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนเชชเนียใช้เช่นเดียวกับ BMPT รุ่นแรก BMPT-72 มีพื้นฐานมาจากตัวถังของรถถัง T-72 ที่ผลิตโดยยูโรเวกอนเซวอดเช่นกันรถคันนี้ให้การป้องกันและพลังยิงใหม่ที่เน้นไปที่การปฏิบัติการในเมือง BMPT 72 สามารถต่อสู้กับเป้าหมายสมัยใหม่ได้หลากหลายประเภทเช่นรถถังหลักรถรบทหารราบ และรถรบอื่นๆทหารราบที่ลงจากยานรบและหน่วยรบขีปนาวุธนำวิถีเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นการผลิตเริ่มต้น BMPT 72 มีระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุงและสถานีอาวุธบนป้อมปืนที่มีการป้องกันที่ดีขึ้นตามที่ยูโรลูกันเซวอดระบุข้อได้เปรียบสำคัญของ BMPT 72 คือสามารถอัปเกรดกำลังพลของกองทัพได้อย่างรวดเร็ว และมีต้นทุนต่ำโดยไม่ต้องซื้อเครื่องจักรใหม่ที่มีต้นทุนสูง BMPT 72 หรือ Terminator 2 ติดตั้งป้อมปืนกลไฟฟ้าไร้คนขับแบบใหม่ที่มีความเสถียรเต็มที่ ซึ่งมีรูปร่างที่เล็กลงและการป้องกันที่ดีขึ้นอาวุธหลักของป้อมปืน BMPT 72 ประกอบด้วยปืนอัตโนมัติ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 กระบอกและปืนกลร่วมแกน PKTM ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 1 กระบอกซึ่งสามารถใช้ต่อต้านยานเกราะเบาและกำลังพลปืนเหล่านี้สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทเช่น APIST กระสุนต่อต้านบุคคล HEFI กระสุนระเบิดแรงสูงแบบสะเก็ดระเบิด APT กระสุนเจาะเกราะและ K พลังงานจน มีเครื่องยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ATAKT 2 เครื่องติดตั้งไว้ที่ด้านข้างของป้อมปืนแต่ละด้านขีปนาวุธ 9M1201 สามารถติดอาวุธด้วยหัวรบ 2 ประเภท ได้แก่หัวรบแบบกลวงและหัวรบแบบเจาะคอนกรีตแรงสูง BMPT 72 ติดตั้งระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ พร้อมระบบเล็งหลายช่องและระบบวางอาวุธที่มีความแม่นยำสูงยานยนต์บรรจุกระสุนได้ 850 นัดสำหรับปืน 30 มิลลิเมตร และ 2,100 นัดสำหรับปืนกล 7.62 มิลลิเมตร การป้องกันป้อมปืนประกอบด้วยโล่หุ้มเกราสำหรับขีปนาวุธเพื่อป้องกันสะเก็ดและการยิงของอาวุธขนาดเล็กป้อมปืนสามารถหมุนได้ 360 องศา โดยปรับมุมได้ตั้งแต่-5 ถึงบวก 25 องศาสำหรับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและตั้งแต่-5 ถึงบวก 45 องศาสำหรับปืนและปืนกลร่วมแกนขีปนาวุธต่อต้านรถถังสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะสูงสุด 6,000 ม.ในขณะที่ปืนมีระยะโจมตีสูงสุด 2,500 ม.สำหรับยานเกราะเบาและ 4,000 ม.สำหรับยานเกราะยุทธวิธีเบา และทหารระบบคัดกรองช่วยเพิ่มการป้องกันตนเองให้กับ BMPT-72 ซึ่งออกแบบมาเพื่อต่อต้านเครื่องกำหันเป้าหมายเลเซอร์และเครื่องวัดระยะเลเซอร์เครื่องยิงระเบิดควัน 6 เครื่องติดตั้งอยู่ที่ด้านข้างของป้อมปืนแต่ละข้างเมื่อระบบคัดกรองแจ้งเตือนลูกเรือเกี่ยวกับการติดตามเลเซอร์ จะสร้างม่านควันจากการยิงระเบิดมือ BMPT-72 หรือ Terminator 2 มีลูกเรือ 3 คน โดยถอดเครื่องยิงลูกระเบิดออก 2 เครื่องในขณะที่ BMP T รุ่นแรกมีลูกเรือ 5 คนพลขับอยู่ตรงกลางด้านหน้าของตัวถังส่วนพลปืนและผู้บังคับการอยู่ด้านหลังมีกล้องมองภาพพาโนรามาติดตั้งอยู่ด้านหน้าผู้บังคับการรถถังตำแหน่งของพลปืนติดตั้งปริทัศน์กลางวันแบบ 360 องศาตัวถังและป้อมปืน BMPT 72 ทำด้วยเกราะเหล็กและผสานรวมระบบป้องกันล่าสุดด้วยเกราะปฏิกิริยาระเบิด F ที่ด้านหน้าป้อมปืนโมดูลเอรที่ถอดออกได้บนแผ่นเกราะหน้ารถและเอรที่ติดตั้งไว้ด้านข้างของตัวถังและป้อมปืน สวานด้านหลัดงขออ่างป้ออามปืนและตัวถังติดตั้งด้วยเกราะแผ่นระแนงเพื่อเพิ่มการป้องกันการโจมตีด้วยระเบิดจรวดต่อต้านรถถัง RPG หน่วยยิงต่อต้านรถถังมีเกราะป้องกันขีปนาวุธช่วยปกป้องขีปนาวุธจากสะเก็ดระเบิดและการยิงด้วยอาวุธขนาดเล็ก สามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ได้ 2 ประเภทได้แก่ B84MC เดิม 850 แรงม้า หรือ B92C2 ใหม่ 1,000 แรงม้าทั้งสองรุ่นเป็นเครื่องยนต์ดีเซล V12 สูบเชื้อเพลิงหลายชนิดระบายความร้อนด้วยของเหลว B92C2 เป็นซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ให้กำลังและประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เครื่องยนต์จับคู่กับระบบส่งกำลังแบบไฮดรอลิกพร้อมเกียร์เดินหน้า 7 เกียร์และเกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์ BMPT 72 ยังใช้ชุดจ่ายไฟเสริมเพื่อขยายระยะเวลาการปฏิบัติภารกิจและควบคุมระบบทั้งหมดในระหว่างการเฝ้าระวังแบบเงียบ BMPT 72 สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะการวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ที่แต่ละด้านประกอบด้วยล้อถนน 6 ล้อ โดยมีล้อช่วยที่ด้านหน้าเฟืองขับที่ด้านหลังและลูกกลิ้งส่งกำลังกลับ 3 ลูกที่รองรับด้านในของ track เท่านั้นติดตั้งโช้คอัพที่ฐานล้อหน้าฐานล้อหลังและฐานล้อหลังส่วนบนของระบบกันสะเทือนได้รับการปกป้องด้วยแผ่นเกราะที่ด้านหน้า และเกราะแผ่นระแนงที่ด้านหลังใบมีดปราบดินที่ติดตั้งไว้ใต้จมูกรถถัง ใช้สำหรับเคลียร์สิ่งกีดขวางและเตรียมตำแหน่งยิงเช่นเดียวกับรถถังรัสเซียส่วนใหญ่ใบมีดปราบดินสามารถนำเข้าสู่ตำแหน่งปฏิบัติการได้ภายใน 1 หรือ 2 นาที ช่วยให้รถถัง BMPT 72 เตรียมตำแหน่งยิงป้องกันได้เอง โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากวิศวกร BMPT 72 สามารถข้ามขั้นบันไดแนวตั้งได้ 850 มิลลิเมตร ร่องลึก 2.8 ม และลุยน้ำได้ลึก 1.2 ม โดยไม่ต้องเตรียมการ 1.8 ม หลังจากเตรียมการ 15 นาที ขอบคุณที่ติดตามช่องของผมครับ